ไปดูคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งน่าตื่นเต้นมากที่สวนสัตว์ที่ญี่ปุ่นนะคะ
ค่ะ
คือหนูน้อยวัยสองขวบเนี่ยครอบครัวเขาก็อุ้มไปดูสัตว์ไปดูสิงโต และสิงโตเขาอยู่ดีก็กระโจนเข้าใส่ โอ้โหแต่เป็นกระจกนิรภัยกั้นอยู่
โอ
คุณผู้ชมไปดูภาพกันหน่อย
้ อุ๊ย
โอ้โหคุณผู้ชมดูสิ
ตกใจนะ
แต่ได้ยินเสียงเด็กยังหัวเราะอยู่นะ
ใช่ คือเด็กตอนแรกบอกว่า นี่ไงเห็นแล้ว
อ่า
สิงโตน้องพูดแบบนี้
เด็กยังหัวเราะอยู่แล้วโอ้โหคุณผู้ชม
แล้วคุณดูท่าเขา เขาก็ลงมานั่งดูปกติเหมือนไม่มีอะไร พอน้องหันหลังเท่านั้นน่ะดูสิ เจ้าป่าไม่จู่โจมคนจากข้างหลังสิ หือ
โอ้โหกระโจนมาเต็มแรงวิ่งมาเต็มแรงคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สวนสัตว์ในเมืองจิบะของญี่ปุ่นนะคะหนูน้อยสองขวบก็ยืนดูสิงโตอย่างเพลิดเพลินแล้วก็แค่เสี้ยววินาทีเนี่ยพอหันมาหันหลังมาปุ๊บ
ดู หันหลังปุ๊บเตรียมกระโจนเนี่ยมาเลย
โอ้โหสิงโตตัวนี้น้ำหนัก หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดจุดห้า กิโลกรัม
โอ้โห
โชคดีกระจกนี้เป็นกระจกนิรภัยซึ่งทางสวนสัตว์เพิ่งนำมาติดเมื่อเดือนที่แล้ว
ใช้คำว่าพึ่งนำมาติด
เมื่อเดือนที่แล้ว
แต่ทางด้านพ่อแม่เขาค่อนข้างมั่นใจกับระบบความปลอดภัยนะ เพราะเนี่ยจังหวะกระโจนมาก็เสียงพ่อแม่ที่ถ่ายคลิปก็หัวเราะเหมือนกัน
อืมคือสิงโตพอกระโจนเข้ามาเนี่ยคือเหมือนกับไม่ละความพยายามไงยังใช้เท้าเนี่ย
ตะกุย
ตะกุยตะปบอยู่เลยคุณผู้ชมคลิปวิดีโอนี้ถูกโพสต์ลง ยูทูบ เป็นข่าวดังในญี่ปุ่นนะคะหลังจากเจ้าหน้าที่สวนสัตว์เปิดเผยกับสื่อท้องถิ่นว่าสิงโตตัวนี้ชอบกระโจนใส่เด็กเล็กๆเจ้าหน้าที่สวนสัตว์บอกบอกว่าเขาอยากเล่นกับเด็ก
อ๋ออยากนี่อยากเล่นเหรอคะแต่ก็ว่าไม่ได้เขาตัวใหญ่เนาะ
เออบอกว่าอยากเล่นกับเด็ก
แล้วมันต้องเล่นตอนเด็กหันหลังด้วยดูสิจ้าเอ๋อย่างนี้เหรอ
ขอบคุณกระจกนิรภัยค่ะ
เนาะ
อืม
โอ้โหแต่หน้าตาเขาก็เจ้าป่าเนาะ
เห็นท่าวิ่งมาแล้วก็โอ้โห
คือจริงๆจะว่าไปแล้วจังหวะที่เห็นที่น้องหันหน้าเข้าหากรงนะคะแล้วก็สิงโตเดินลงมาจากบันไดแล้วก็ทำท่าหมอบจริงๆท่าหมอบนั้นก็ดูแบบ
อืม เหมือนจะหมอบและนิ่ง
เหมือนจะหมอบและนิ่งแต่แอบเห็นอยู่กันว่าสายตาจ้องสายตาจ้องแล้วคืออยู่ท่าเนี้ยหันหลังปุ๊บขึ้นอย่างนี้เลย
ดีดตัวไง แล้วดีดตัวมาอย่างแรงเลยโอ้โห
ตื่นเต้นเนาะเด็กคนนี้โตมาจะต้องเอาคลิปนี้โพสต์ลงโซเชียลนะ
น่ากลัว น้องเขายังยังไม่ตกใจอารมณ์ดีหัวเราะอยู่
ใช่ค่ะ